ไปไปไปพี่เบนขึ้นพี่เบนขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมา
พี่เบนขึ้นพี่เบนขึ้นขึ้นขึ้นทุกคนขึ้นขึ้นขึ้น
ไอ้เชี่ยแม่งปี้กันมันเลย
เฮ้ยไปป่วนเมืองกันขึ้นขึ้นขึ้นไปป่วนเมืองกัน
มา พามาซื้อรถโกคาร์ท
โอ้โห
ให้มันขึ้นมากี่คนแล้ววะตะกี้เนี้ย
รถ
ในครอบครัว
ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไหน
จับไปปล้นบอกมาไปปล้นเอามาไปปล้นดีกว่าไหม
ไปปล้นไปปล้น
คุณ
เฮ้ยไปปล้นอะไรไม่มีปืนครับ
ไปปล้น ปล้นปล้นคุณนั่นแหละไม่ใช่ปล้นคนอื่น
นี่เราต้องใช้วาจาเป็นอาวุธ
คุณคุณ
ใจเย็นนะครับ
โอ้ยสงสารหน่อย
เออ
เออ
เฮ้ยนี่นี่มันฮานนี่หว่า
เฮ้ยรถแม่งแรงว่ะ
ไม่ได้มีคนเดียวด้วยว่าผมพาไปถ่วงน้ำจริงๆนะเนี่ย
พาไปชมนะ
นายนายอยากเล่นน้ำป่ะ
โอ้ยร้อนยังว่าวันนี้
<laughs>
อะไรวะอะไรวะ
ผมจะเดินตามมันผมจะเดินตามมันมันมีคนนึงแต่งตัวเหมือนผมเลยอะ อยู่ market อะพี่เห็นไหม
นายมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
ผมเหรอ
เออ
มีไม่กี่แมง
ผมมีประมาณร้อยเจ็ดสิบเก้า เอ็ม ได้อะ
อา อาซามูซ่านี่
โอ้เยอะเกินไป
ที่เราที่เราจับตัวปะ
ผมยืมมาดิ
ผม
เอ้ยใช่ป่ะ
ผมหาหาผมสล็อต
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่นายที่เราจับเป็นตัวประกันน่ะ
ไอเนี่ยแก๊งเด็กดีเนี่ย
เฮ้ยสบายดีเป้าเป็นไงมั่ง
จำได้ด้วยเหรอ โหสุดยอดอะ พวกนายสบายดีเปล่า
ดูดู
โอ้ยกินข้าวแกงอร่อยอะ
ดูหน้ากากดิ ดูดูชุดดิ
<laughs> ไปทำอีท่าไหนให้โดนจับอ่ะเนี่ย
ตำตำรวจไม่มีสัจจะเลยอ่ะบอกว่าจะไม่ยิงอ่ะผมตายเลยอ่ะ
ยกกลมอ่ะ
บอกว่าจะมากันสองคนแม่งมากันเป็นสิบอ่ะ
ตำรวจแม่งตอแหลตอแหล
เฮ้ยนายสนใจมาเป็นตัวประกันให้เราเปล่านาย
ก็ ดีอะวันนั้นผมได้สี่แสน
เอาเขาให้ด้วยเหรอ
ฮะ
เฮ้ยอาชีพจับตัวประกันไม่งั้นน่ะไม่งั้นน่ะ
ใช่ใช่ค่าทำขวัญไงสี่แสน
ผมผมทำอาชีพจับตัวประกันครับนายนายสนใจมาเป็นตัวประกันให้ผมเปล่า
เออได้ค่าทำขวัญนะ
นายเป็นเลยได้ค่าทำขวัญถ้าพวกเนี้ยโดนจับ
เออ
ใช่เนี่ยถามถามเขาได้เขาได้ตังค์มาแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ผมผมเห็น
เขาบอกเขาชอบเด็กด้วย
เขาบอกตูดตูดเด็กมันน่าตุ๋ยอ่ะ นี่แม่งเบิ้ลเวอร์ขนาดมา
นายไปปล้น
เด็ก
คุยเล่นกันเลยเนี่ยแล้วแล้วคุณไปทำอะไรมาทำไมถึงติดคุกครับใส่
เด็กมา พวกนายไปแบกเงินเข้ามา
เออ
หน้ากากแบบนี้นี่ติดคุกแน่นอนไปทำอะไรมาครับ
เออ เขาซื้อเฉยป่ะ
ผมไม่ได้ติดคุกผมซื้อมา
แล้วจะใส่หน้ากากเหมือนคนคุกทำไมเนี่ย
อันนี้มันหน้ากากคนคุก
โอ้ยเฉย
พวกนายไม่ไปปล้นธนาคารกับเขาอ่ะ
ขี้เกียจขี้เกียจ
รวยแล้วอ่ะเงินมันเหลือใช้อ่ะ
เอออยากปล้นอยู่นะ
เอ้ยท็อปท็อป
เออ
ละลายเลย
ฟิกในในในลอง Shift V ดูดิเซิร์ฟเซิร์ฟนี้มัน Shift V เหมือนเซิร์ฟอื่นหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยอ่ะ มันมันกดแล้วมันจะรูปร่างเป็นยังไงเรากดให้ดูหน่อยดิผมกดไม่ค่อยได้อ่ะ
สรุปมันชิปอะไรชิป E ชิป B ชิปอะไรวะ
นายนายนายกดให้ดูหน่อยดิได้เปล่าได้เปล่าผมผมกดแล้วมันไม่ยอมยกมือ
เก็บคุกโน้ตโคตรกระตุก
นายลองกดดูดิ
ขึ้นเนี่ย เนี่ยเนี่ยผมกด
เราไม่เคยเห็นเหมือนกันอ่ะมันกดแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ยกมือขึ้นไงครับ
เออผมไม่เคยกดเลย
อ่ะนี่ไงนี่ไง
อ้าวได้อ่ะพี่เบ้น
ยอมอะครับ
อุ้ยเชี่ยแม่งเอาลงเร็วชิบหายตัด
ยอมโจร
เฮ้ยทำไมผมกดไม่ได้อ่ะไหนไหน มันเอาลงเร็วอ่ะ
เฮ้
ไอสัตว์เอ้ย
ย
แม่งไม่อยู่นิ่งเลยว่ะ
เดี๋ยวนายดมตูดนายจะดมตูดเราทำไม
แม่งไม่อยู่นิ่งเลยว่ะผมนี่หมุนลูกกิ้งเมาส์รัวๆเลยอะ ชวนมันคุยดิชวนมันคุยดิ นายนายพวกนายเล่นเกมนี้มานานยังครับเนี่ย โหถ้าเป็น Reign of King เนี่ยเอาเชือกลาก
เล่น
เล่นได้
ขาแล้วเนี่ย
มา
สามอาทิตย์ละ
หกวัน
โอ้โหสามอาทิตย์ต้องเรียกลูกพี่แล้วแหละ
เออต้องเรียกลูกพี่แล้วเนี่ยท่านพี่ท่านพี่สอนผมเล่นหน่อยครับท่านพี่เราอยากได้รถดูด
ห้าวันหกวัน
โอ้โห
อ่ะนายรถ
มั้งสอง
รถ
มามา
อาทิตย์ห้า
ดูดเราระเบิด
แสนนึง
วัน
ไปอ่ะ นายนายซื้อรถดูดให้เรามั่งดิ
เฮ้ยเล่นเกินไปบ้าง
เราเราจะไปเก็บ
เสียง
ฮะ
ลูกพีชอ่ะนาย
เสียงโน้ตโคตรกระตุกเลยอ่ะโน้ตเออโคตรแบบโคตรแบบ เราไปเก็บบ้าดิอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อไอพวกพวกรถพวก
รถดูดผมเพิ่งระเบิดไปอ่ะผมไปขับชนนะครับผมไม่มีตังค์เหลือแล้วเนี่ยขอขอไปทำทุนซื้อลูก
ไปเที่ยว
เออเออเออ
พีชหน่อยดินายถ้านายนายใจดีนะแบบอยากเราอยากได้รถดูดคันนึงอ่ะนาย
เตรียม
ไปไปกับผมไหมผมแจกคนละห้าหมื่น
ห้าหมื่นมาซื้อรถดูดไม่ได้อ่ะนาย
อุ้ย
ห้าหมื่นเอาไปซื้ออะไรได้เนี่ย
เอาเอาไปคนละแสนเอาไปคนละแสน
มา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 เอาหมดอ่ะตอนเนี้ยตอนเนี้ย
เอาครับเอาเอานาทีนี้เอาหมดอ่ะ
เอาหมดอ่ะเอาหมดอ่ะ
เอาหมดอ่ะ
ผมใช้มือเก็บลูกพีชแบบได้ทีละนิดทีละนิดไอ้เชี่ยนั่นแม่งไปละ
เอาหมดอ่ะ
แต่ต้องไปกับผมนะถ้าไปกับผมแล้วกลับมาผมให้อีกคนละแสน
นะนะ
จะจะหลอกผมไปตุ๋ยตูดหรือเปล่าเนี่ยเห็นตูดผมงอนงามหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ ย เออ พวก พวกนี้แม่งชอบล่อ
พวกเอลโฟนี่แม่งชอบล่อตูด
เออหลอกหลอกผมไปล่อตูดแน่เลยผมไม่ไปหรอกผมกลัว ดูดิดูดิวูยจะหลอกคนไปตุ๋ยตูดอ่ะวูย
เออเอาโฟเราไว้ใจไม่ได้ เอาโฟไว้ใจไม่ได้
โอ้ยให้จริงด้วยอะแสนหนึ่งอะ
ให้ล่อเราดิ
ถ้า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 แบบถ้าแบบมัดมัดจำผมสักห้าแสนเนี่ยผมจะยอมไปด้วยเลย
เดี๋ยวผมมารับมันไม่สนใจเราพูดเลยวะ มันมันจะมารับเลยอ่ะไม่สนใจพูดเลย
มันมันจะมารับเลยอะ ไม่สนพูดเลย
ยอดอะ ไปไหมไปไหม
เอาดิไม่มีอะไรจะเสีย
เอาดิไม่มีอะไรจะเสีย
เออ
พาไป
เว้นตูด
ผมไม่มีไม่มีอะไรทำอยู่แล้วไปไหมล่ะนายจะไปเปล่า
ธนาคารแน่เลย
เออไปด้วยกันดีไหม
เออไปด้วยกันดีไหม
งั้นอ่ะ
งั้นอ่ะ
ดีกว่ามายืน
ขี้เกียจซื้อชุดใหม่อ่ะ
พาไปปล้นพาไปปล้นเอาเงินไปเก็บเดี๋ยวไปซื้อปืนกันสโตกัน
ผมเฝ้าเซฟดีกว่า
ผมไม่มีไม่มีตังค์นะ
มีแสน
มีแผน
ไปไปเอาเอารถมาเลยครับหรือไม่ก็ซื้อปืนให้ผมคนละกระบอกเนี่ยได้ได้
เออฝากตังค์ก่อน
ทำมาเดี๋ยวซื้อให้
ฝากฝากตังค์ให้หมดฝากตังค์ให้หมด
ไปอ่ะ
ถ้ามันจับเราเป็นตัวประกันเหรอวะ เดี๋ยวเราให้มันวิ่ง
เป็นไรเราก็เล่นกันสนุกหนุก
เออให้ให้ให้มันวิ่งให้พ้นแล้วเราค่อยคุยกันนี่
ไม่ไหวอ่ะ เน็ตตก
ไปไปไปด้วยกันดีกว่า
ไปเนอกไปเนอกเดี๋ยวเขาซื้อปืนให้แล้วก็ลองตามเขาไปดูหน่อย
เอา frame rate ผมเหลือสิบสองอ่ะไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเรา เขาขับรถอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันกระตุกอ่ะ
เฮ้ยเขาเขาขับรถไงเราแค่แบบติดสอยห้อยตามไปด้วยเฉย เหมือนหลอกแม่งไปตายเลยวะ
เออว่ะมันหลอกไปฆ่าแน่เลยว่ะ
แต่ก็ไปไปเล่นกับมันเถอะในตัวไม่มีอะไรใช่ไหมเฮ้ยตัวผมมีตังค์แสนนึง
เออ
เฮ้ยมันกิฟตังค์ให้จริงว่ะ
ใช่ไงก็เมื่อกี้ไปเลย
เฮ้ยอันนี้มันก็คนดีนะเนี่ย
อืมโอ้โหเงินเดียวพูดถึงเนี่ย
ไม่รู้แหละฝากไปแล้วว่ะแสนนึงอ่ะเพิ่งดูว่าตังค์ตัวเองเข้าแสนนึงสวัสดีครับสวัสดีครับมาทำอะไรคนเดียวครับเนี่ย
เออ สวัสดีครับ นายนายเป็นเกย์ไหมอ่ะ
นายนายเป็นเกม <laughs> ไปถามเขาทำไมเนี่ย เฮ้ยนายนายใส่หัวโพนี่ทำไมอ่ะ
เนี่ย เขาบอกว่าเขาบอกว่า
คนนี้
เรา
พวกมีชอบใส่โพนี่ต้องเป็นเกย์นะ
ใช่
เฮ้ยเราเฮ้ยเราเป็นแก๊ง
แอดแอดแอดมินเขาชอบตุ๋ยตูดเกย์อ่ะนายระวังนะเขาจะมาตุ๋ยตูด
เฮ้ยเราไปเป็นแก๊งโกคาร์ทไอเกียนกันเปล่าแก๊งโกคาร์ทป่วนเมืองเปล่า
นายยอมรับเหอะสังคมมันเปิดกว้างแล้วสมัยเนี้ย
นะครับไอไองานที่ค้าอาวุธนี่ต้องใช้อะไรบ้าง
ดู ใช้อะไรวะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ได้เงินครับ
ต้องใช้ชุดดำน้ำครับแล้วก็ต้องซื้อไดนาไมต์ด้วย เอาไปเอาไประเบิดตู้ทองอ่ะ
อ๋อฮะ ไม่ไม่ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย อยู่ใน general อะ
ใช้ใช้ระเบิดครับแล้วก็ไปตรงที่มันเป็นโดมขาวๆอ่ะเอาเอาระเบิดไปแปะประตูอ่ะแล้วมันก็จะได้อาวุธมา
เออใช่ใช่
ต้อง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 ระวังตำรวจด้วยใช่ไหม
ไปวงแดง
ไม่มีไม่ไม่ผิดกฎหมายครับไม่ผิดกฎหมายงานถูกกฎหมายอาวุธเนี่ย
เอามันมันผิดกฎหมายครับใช่ครับ
อ๋อ
ไอโดมอ่ะที่มันเป็นของแดงๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปหลอกไปหลอกเขาดิ มันมันผิดกฎหมายแต่นายระวังนะ แต่แต่เงินดีมากเลยนะ
ไองานงานใหม่ไม่เคยทำเลย
เขามารับแล้วว่ะ
เฮ้ยเขามารับแล้วว่ะไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเอาพวกตุ๋ยตูดมารับแล้วว่ะไปดิไป
เอ้าใช่ป่ะเนี่ยนายนายจะพาเราไปตุ๋ยตูดจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เปล่า
ไปดิไปไปไป
นายนายนายซื้อ เค วาย ไว้หรือยังอ่ะตูดเรายังไม่พร้อมเลยนะ เหี้ย <laughs> มามาขึ้นมาขึ้นมา
โอมอยู่ไหนอะมาเล่นด้วยกันดิ
ๆมาแล้วมาแล้วนะ
เดี๋ยวรอรอเพื่อนเราคนหนึ่งดิ
เออนายนายรอเพื่อนเราคนหนึ่งได้เปล่า
โอเคไหม
เอ้า
ครบแล้วป่ะครับ
ไปด้วยเหรอ
เอ้ารถรถเต็มไม่ไม่ใช่คนนี้นะแต่เขาขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนายจะไปด้วยเหรอไปด้วยเลยกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอมไม่ต้องขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวรอช่วยเกิดผมโดนปล้น
ไปเลยไปเลย
ไปลุย
ครบแล้วนะ
โอเคเราจะพีชีพเพื่อชาติ
เรา
เดี๋ยวไหม
เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
นี่เรา นี่เราเชื่อใจนายเลยนะเนี่ย
ลงไปเจอใครยิงเลย
เก็บเก็บยังไงนายกดเก็บยังไงอ่ะ
เก็บก่อนเลย สกอร์เมาส์แล้ว
แกล้งทำเป็นไม่รู้ไงแกล้งทำเป็นแบบเด็กน้อย
ซื้อปืนเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมแจกคนละห้าหมื่น
ซื้อให้เลยครับซื้อให้เลย มันมันโยนของลงพื้นได้ด้วยเหรอเนียนเนียนเนียนทำเป็นไม่รู้เนียนทำเป็นไม่รู้ไปด้วยเปล่าหัวม่วงไปด้วยเปล่า
เปล่าเปล่าครับเปล่า เล่นกับพี่อยู่
เฮ้ยพี่นาย
พี่นายจะดักปล้นเราไหมอ่ะ
ฮะ
ห้ามห้ามห้ามพี่นายดักตุ๋ยเรา
พี่นายเป็น
ถามได้คำถามเนี่ย
นะ ตูดตูดเรายังไม่พร้อมจะโดนตุ๋ยอ่ะนาย
มันซื้อปืนอะไรวะ
เออมันใช้ปืนอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ปืนแบบเดิมๆที่เราเคยซื้อนี่ อ่ะการโตทำไมผมต้องซื้อ license ใหม่อ่ะ
ก็เราโดนยึด ก็เราโดนยึดไง
เหรอ
ตอนที่จับเข้าคุกอะหายหมดเลย ยกเว้น license ปืนผา
อะไรวะการสโตก็น่าไม่น่าจะยึดนะจริงๆแล้วอ่ะ
การโตโดนตำรวจยิงตายก็หาย
อ๋อ เสียใจว่ะนายไม่มีแบบแบบรถกระบะเหรอจะได้แบบไปหลายๆคนอะไรเงี้ย
มันให้แสนหนึ่ง MaNoTe
จริงดิเฮ้ยแม่งคนดีว่ะไม่น่าไปหลอกมันเลยเนี่ย เฮ้ยจริงๆมันอาจจะเป็นแบบผู้เล่นเจ๋งๆก็ได้แต่ออกกิลมาเกียนแบบกับผู้เล่นใหม่อะไรงี้เปล่า เฮ้ยผมโซ่แดงว่ะ สวัสดีครับหมอ
ว่าไงครับหมอปกติ
สวัสดีครับหมอ อ้าวหมอแม่งวาร์ป
ประกันให้ผมเปล่า
หมอหมอหมอผมอยากปล้นหมออ่ะหมอหมอชิปวีเดี๋ยวนี้เลยหมอ ชิปวีหมอชิปวี
หมอมือจับไข่ครับ
หมอมือจับไข่ไว้เลยหมอไม่งั้นผมยิงไข่หมอนะ
แกดีกว่า
เพื่อนเพื่อนผมโหดนะหมอ
หมอหมออินพาวอินพาวซีวิกให้หน่อยครับ เพิ่งแต่งมา
ถ้าถ้าหมอไม่อิมพาวผมจะยิงไข่หมอจริงนะหมอ โหดสัตว์
เสียใจเลยหมอหมอโดนตัดหางโดนตัด
ผมผมไม่มีหำผมก็เลยอารมณ์ร้อนหน่อยหมอถ้าถ้าหมอยังพูดมากผมยิงไข่หมอจริงนะ ไปแล้วไปแล้ว แม่งจังไรไร้ขอบเขตจริงๆว่ะ
นั่งหลังนี่กูจะตายเลยเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่จะขึ้นน่ะขึ้นยังไงนั่งหลังเนี่ย
ปืนได้เล็งปืนได้
ไปเลยครับโชเฟอร์ กดกดอะไรยืนนะ
เลย
กดกดอะไรยืนนะอม
turn on turn in เลย แชร์ key รถให้หน่อยได้ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวตายหมดนะ
อันอันนี้จะพาไปไหนครับเนี่ย มันพาไปไหนวะ พาไปไหนวะโอม
ผมจะพาไปเที่ยวธนาคาร
นั่นไง
เฮ้ยเดี๋ยวตายยกรถนะ
มันก็พาไปเล่นดีนะแต่แม่งไม่ค่อยลงทุนเลยว่ะให้ตังค์แค่หลักหมื่นเอง
เจอมาตายยกรถ
ถ้าเจอใครก็ยิงเลย
แล้วว่า
เนี่ยเจอ
เกาะเกิดเราก็ไม่มีไม่ตายอ่ะนะ
พาไปเอาอินฟิก ผมจะพาไปเอา
อย่าว่าจะเจอใครเลย
เราไปตายฟรีใช่ไหม
ถึงเราเจอถึงเราเจอก็ไม่
ถึงแมวยิงใช่ไหมแมวยิงใช่ไหมเนี่ย
มันอะ
ไปสามแยกตรงนี้ก็โดนยิงแล้วมั้ง ปืนครบทุกคนเลย
เหมือนเหมือนมาเล่นน้ำสงกรานต์อ่ะ ถือถือพกปืนฉีดน้ำ
พกปืนฉีดน้ำไปเตรียมเล่นน้ำสงกรานต์กับตำรวจแล้ว
โคตรเลยเห็นตรงระเบิดข้างหน้าปะเดี๋ยวผมจะขับพา
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หนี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 เฮ้ยใครตายใครตาย ใครตายอ่ะ
ไอ้นั่นอาซามูสะ
เฮ้ยไอ อาซามูสะตาย
เจอจีฟอสยิงตาย
เหรอ
มันดิสไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่โดนยิงเนี่ยอาซามูสะเว
ตาย
มาตายครับโดน G-Force ยิงเนี่ย
ฟอส เจอเจอจีฟอสยิงตาย
ไม่เพื่อน
คนแรกก็โดนเลย
นายจะไปจริงเหรอนายจะเข้าจริงเหรอ
เพื่อนผม
นายอย่าเข้านาย
นายนาย
โอ้โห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 
ตาย
โอ้
อย่า
โอ้โห
ตาย
ขโมยฮอขโมยฮอขโมยฮอไหน โอ้ยเชี่ย
เพื่อ
เอ้าตำรวจยิง
ผมรอดว่ะผมรอดว่ะ ผมรอดว่ะ ทุกคนตายหมดเลยเหรอ
ตายหมดเลย
ตายดิ
มันขับรถอย่างโง่อะ
ตำรวจยิงตายเนี่ย
เดี๋ยวผมแก้แค้นให้ทุกคน มั่นใจในตัวผมไหม
แล้วเราจะโดนอะไรไหมเนี่ย
เฮ้ยผมรอดว่ะผมจะเอาไงดี ผมว่านะผมต้องซัดตำรวจแล้วแหละ แม่งทำเพื่อนผมขนาดนี้โอ้เชี่ยตาย
เดี๋ยว ไม่จีฟอสจีฟอสยิงเมื่อตอนแรกอะ
เป็นศพ จีฟอสยิงเอาซามุสะล่วงหายไปเลย
แต่เราอะโดนตำรวจยิง
โดนตำรวจยิงตายว่ะ โรลิกอะไรอีกแล้วเนี่ยไอ้หอยเอ้ย
มันอยู่มันอยู่
นายพาผมไปตายทำไมอะนาย
เฮ้ยเดี๋ยวเราพาไปเอาทอง
อาซามูสะมันไม่ยอมไปด้วยวะ
ทำไมอะ
มันไม่ยอมมาเข้าทอล์กอะ
เราไม่ไปตัวเปล่า
มาเดี๋ยวผมเป็นคนนั่งข้างคนขับให้ เผื่อพวกคุณจะเหงากัน
เหลือเหลือเพื่อนคุณอีกคนนึงวะหรือว่าครบแล้ว
ชวนชวนเขาไปดิทีม Speak User เนี่ยใครไม่รู้อ่ะ เฮ้ยไออาซามูสะต้องใส่หลุดอ่ะวิ่งวิ่งชนตู้นั้น
ตอนนี้โคนันไม่ด้วยเหรอโคนัน
อ่า
ไปไป โคนันโคนันบอกคนข้างในหน่อยดิ
ขับไปเลยขับไปเลยเขาเห็นจุดผมเขาไม่ยิงหรอก
ไปไปไปตายรอบสอง
รถผมอย่างเท่ดูลายอ่ะ
ทำไมทำไมลายมันต่างกันอ่ะทำลายทำไงอ่ะ
ซื้อหรือเลือกได้อะ
เหรอเลือกได้ด้วย
เออชิบหายแล้ว จะไปบวกเขาทำไม
ชนทำไม ชนทำไมยางแตกเลย
จะไปบวกเขาดิ ลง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 
ปอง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 
เอ้ยอย่าล็อกรถดิเอ้ยนายอย่าล็อกรถดิ
ขอโทษครับ กดแชร์คีย์ทุกคนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
นั่นไง ไหนไหนบอกไม่ยิงนั่นไง
เพื่อ กูหลับคนแรก
ไหนไหนไม่ยิงวะ
นายเอาไงดีนายเขายิงอ่ะนายนายเดี๋ยวเราขับไปนะนาย
เหมือนมันสด
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอก่อน โอเคครับไป ไปทุกคนตายหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวนะมันยังอยู่ในรถอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ยังยังยังขับรถอยู่มันลงไปซ่อมรถเมื่อกี้
ไม่จีฟอนอ่ะ
ไม่ไม่รู้แฮะคนขับนี่ใครไม่รู้ใช่จีฟอนหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะอ๋อไอไอโคนันมันวิ่งมาเจรจาแล้วตะกี้เนี่ย
เรายังไงต่ออ้าวดาบอนาถ
เจอ เจออินฟิกชนตาย ควายเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอาผมตายว่ะ
เอา เอาตายกูตายกูตายกูตาย
ตายแล้วว่ะทำอะไรดี ไปป่วนต่อไหมไปเรื่อยๆรอดู
อ่าสาม
ตายอีกแล้วว่ะอาอาซามูสะนายไม่ไปกับเราเมื่อกี้เนี่ยอดตายเป็นเพื่อนกันเลย
รอบไหม
นายแม่ง
ไม่มีใครไปหรอกผมว่าผมแจกคนละแสนนี่เลย
มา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 ให้แจกคนละแสน
อ้าว
พาตัว
แจกคนละ
ไหนวะ
แล้วอ่ะ
นายเราหมดหมดตังค์ซื้อกระเป๋าไปห้าพันโคตรเสียดายเลยตะกี้เนี่ย
ใครใครไปกับผมเมื่อกี้ผมแจกคนละแสนตรงนี้เลย
ไปไปพาไปเล่นหน่อยคราวคราวนี้จะไปไหนอะนายคราวนี้จะไปไหนอะ
สนุกแน่เลย
ไปเลยครับยังไงก็ได้ไปเลยไปเลย ไปหมดอะตอนเนี้ยเฮ้ยนายขโมยขโมยรถได้ไหมงัดรถได้ไหมงัดได้เปล่าวะ
ทีมสปีด
งัดไหมมีคนอยู่ไหมเนี่ยเนี่ยสามคันเรียงกันเนี่ยพี่เบ้น
เดี๋ยวนะ งัดดิ
คนละคันไหมล่ะคนละคันไหมล่ะ
ทำไม เขาคิดว่าเป็นกูขโมย
<laughs> ดังสนั่นเมืองแล้วมึงมา ใครงัดอีกคันนึงอะโอมเหรอ
มันควรลงแดง
เฮ้ยนายทำไรอ่ะ
คือพลิกล็อกว่ะ
เอาผมผมกดพลิกรถครับผมนึกว่ามันมันคือที่พลิกรถไม่ใช่เหรอให้รถมันคว่ำอ่ะ
พลิกรถ
มันไม่ใช่ที่พลิกรถเหรอคุณหมอ <laughs> ไปละกู <laughs> ซ่อนก่อนซ่อนก่อนหมอแม่งอะไรวะ
แล้วเขายืนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวแม่งจำได้
ผมคงไม่ไปแล้ว
ผมไม่
เปลี่ยนชุดละ อ้าวสวัสดีครับทำอะไรกันดี เฮ้ยไอ้ลาบลาบเป็ดนายไปทำอะไรมาลาบเป็ดนายไปยิงเต่ามาใช่ป่ะ
ไปไปเดี๋ยวผมพาไป ผมไปซื้อฮอไป
ขับพอไหม
อ๋อไปมาแล้วครับเก็บเต่าไม่ได้ก็เลยกลับมา
ใครก็ได้รถใครอะคันนี้ตลาด
ลาบลาบเป็ดนายเป็นคนเลวอ่ะนายไปยิงเต่าอ่ะนายมันชั่วว่ะ
ใช่ ไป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 นี่หน่อยไป airdrop หน่อย
เขายิงตัวเดียวเอง
เออต้องดูแล <laughs> ต้องดูแลอนุรักษ์นะต้องดู
นายนายนายไม่อนุรักษ์สัตว์เลยอ่ะทำไมนายเป็นคนแบบนี้อ่ะ
แล ต้อง
นี่ผมก็เลวใช่ไหมเนี่ย
ดูแล อนุรักษ์
ผมไปค้ายาแทนแล้วนะ
เปาวุ้นจิ้นเขา
บอกมันรอแป๊บนึง
เปาวุ้นจิ้นเขาจะกินอะไรรู้ไหมถ้าไม่มีเต่า
เออปลาวุ้นจิ้นเขาไม่มีอะไรกินอ่ะ
เปาวุ้นจิ้นเขา
เอ่อ ทำทำไมไม่ไปขายกระต่ายครับ
เปาวุ้นจิ้นเขาจะกินอะไรรู้ไหมถ้าไม่มีเต่า
ได้ตังค์ดีนะครับ
<laughs> บอกแปลกนายนายนี่โคนันหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่ไหนตายที่นั่นอ่ะใช่ไหมนายโคนันชัวร์เลยอ่ะ
ไปที่ไหนไม่ตายต้องที่นั่น
ไปที่ไหนไม่ตายต้องที่นั่น
ไปไปกับนายสามทีแล้วตายรวดเลยอ่ะ
ผมนี่ตายน้อยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอตกเรียกหมอเดี๋ยวเรียกหมอไปชุบ
มึงง่ายเนาะ มึงพูดง่ายมากอะ
ยิงเลยไม่มีหมอ
หมอออนคนเดียวเนี่ยนะหมอออนคนเดียวเหรอบอกฮอตกเดี๋ยวเอาหมอไปชุบเอา
ดูดิหมอยืนอย่าง
ไปไปไป
ยืนผีกระหนุนเลยนะ
หมอหมอยืนเกาไข่อยู่นั่นน่ะเห็นไหมหมอ หมอเป็นสังคังอะหมอยืนเกาไข่ทำไมหมอ หมอหมอครับหมอพวกผมกำลังจะไปตายอ่ะหมอเตรียมไปชุบเลยนะหมอ
ตายไหนจะพังเหรอ
ผมผมผมว่าหมอขึ้นฮอไปกับผมดีกว่าผมตายได้ชุบเลยไง
ได้ก็พาหมอไปหมอมีคนเดียว
เนี่ยเนี่ยป๊อกแป๊กเขาจะพาผมไปตายอ่ะหมอหมอเตรียมชุบเลยนะหมอ
ตายตายยังไงอ่ะ ก็มีหมอไปก็จะพา
ตกคอพาไปพาไปตกคอ
เขาเขาจะเอาฮอหม่งลงพื้นให้ผมตายกันนะหมอ
ได้
ได้
ได้ได้คือเฮียอะไรวะ
ไปไม่ทัน
<laughs> หมอผมอยากขโมยรถหมอได้ปะ
ลองลองลองแล้วลอง
<laughs>
แต่แต่ว่าหมออนุญาตเอาโน้ตลองเลย
เออหมออนุญาตแล้วตะกี้เนี่ย ทุกทุกคนยืนบังหมอหน่อยครับยืนยืนบังตาหมอหน่อยผมจะขโมยรถหมอ เอาเอาให้หมอถ่ายรูปไม่ได้อะยืนบังบังไว้อะ
โอ้ยอันนี้มาหาหวยใช่ไหมเนี่ย
มาทุกทุกคนยืนยืนกันแล้วขัดไข่หมอขัดไข่หมอไข่หมอได้สะอาดเนี่ยหมอมันจะพาผมไปตายแล้วว่ะหมอหมอดูฆาตกรดิฆาตกรลงมาแล้วหมอเนี่ยเนี่ยเนี่ยฆาตกรเขาจะพาผมไปตายอะหมอ
ไปซ้อมบิน
<laughs>
ใช่
ไปซ้อมบิน
หมอหมอหมอเรียกฮอเตรียมไปชุบพวกผมเลยหมอตายแน่หมอ
ไป
กูเป็นหมอนี่รำคาญแม่งหมอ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 อยู่นั่นแหละ
<laughs> หมอ
ไปไปจะไปครับขึ้นฮอเลย
ไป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 
กูพูดเลยกูจะไม่เป็นหมอเนี่ยแม่งอะไรก็หมอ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 เนี่ย
เออโคตรเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะไปไปไป
เดี๋ยวจะพาผัดโหนครับ
รู้รู้
เสาไฟเสาไฟ
รู้ว่าจะพาไปตายแม่งก็ขึ้นกันหมดอ่ะ
เฮ้ยนายมีปืนด้วยอ่ะเท่ว่ะ โหแม่งเสียงเครื่องบิน
เดี๋ยวจะพาไปสำรวจ
ล็อกฮอหน่อยล็อกฮอหน่อยล็อกฮอหน่อย
เราเรา
นี่นายยังจะไปที่เดิมอยู่ใช่ไหมเนี่ย นายแม่งใจรักว่ะ
ข้ามไม่ได้ก็พุ่งแม่ง
อ่อนนะดูทรงแล้ว
ไปด้านเลยไปด้านเลย
เลย
เจอเจออีฟิกนี่พุ่งชนเลย กำไรกำไร
นายล็อกฮอหน่อย
อีกห้าร้อยเมตรเจอ
อย่าล็อกอย่าล็อกเดี๋ยวหมอมาช่วยเปิดไม่ได้
มันก็ตกฮอตายดิไม่ล็อกอ่ะ
ถ้ามันระเบิดมันก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
หอกระดิ่วแล้ว
เวลาไปปล้นคนดีกว่าไป ไดมอนด์ไดมอนด์
เนี่ยไปเยอะๆเนี่ยปืนกระบอกเดียวก็ปล้นได้แล้ว มึงต้องซุ่มดิครับ มึงจะกะจะบินมาเจอคนแล้วลงจอดปล้นอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
มึงไม่ซุ่มเลยอ่ะ ผมซื้อ จี พี เอส มาเปิดแมปน้อยๆไว้ละ
นี่ไงนี่ไงอยู่ข้างหน้า
อืม
ไม่มี
ไม่มีอ่ะไม่เห็นไม่เห็น
ไม่มีปะ
ไม่มีปะ
เหลืออะไรให้ทำอีกวะเนี่ย
เห็นไหมกูว่าแล้ว
นั่น โอ้ย
เรียกหมอดิ ไอ้เหี้ยตายแบบห้าคนลุยเรียงเลย
ผม request medic นะ
request ไปแล้ว
ไปไปตามหมอห้องบนไหม หมอ
มันรู้อยู่แล้วมั้ง
เราไปไปแกล้งเล่นไงหมอผมตายจริงแล้วหมอไปรับหน่อยไปปูชุบหน่อย นี่ไงหมอดูคติ
ไม่ให้ตายคนนึงแล้วจัดเฮ้ยไม่ได้นี่หมอต้องหมออุ้ยอ้าวตายจริงเลยเหรอ
หมอเดียว
ตายดิ
เอ้า ไอ้เหี้ย พับจออยู่
หมอครับ
อยู่ไกลป่ะ
ตายจริง
อยู่ตรงเบียร์
ละ เชี่ย
User joined your channel.
ใครเข้ามาเนี่ยเออซามูซา ไม่เข้ามาตั้งแต่แรก
ฮะไม่ไม่เพิ่งเปิดดูทีเอสไง
อ๋อตายแล้วเนี่ยแม่งพามาตายจริงไอ้ชิบหายเอ้ย
แม่งคาเอา
อันนี้อันนี้ตาย
คอหมกดินเฉยเลย
อันนี้เราไม่ได้ หมอมารับได้ใช่ไหม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หมอจะมาไหมเนี่ย
ผมโป๊กหมอไปแล้วถ้ามันอยู่แล้วมันคงมา
มาแหละห้าคนห้าหมื่น
โป๊กโป๊กโป๊กแต่ดูคตินะมีมีหมอใหม่มาอีกสองคนเนี่ย
มันไม่ได้ออนหรือเปล่า
มอนมอนสเตอร์โครไอ้นี้ชื่อคุณคุณเนาะเหมือนเล่นกับเราบ่อย
มาแล้วเสียงหมอมาแล้วเสียงหมอมาแล้ว
มอนสเตอร์โครนี่เหมือนเล่นกับเราบ่อยอยู่นะ
กูบอกกูปวดหัว กูเจอพวกมึง
<laughs> แม่งคงเซ็งแบบแค่มึงตายจริงเหรอวะ อีกสองนาทีครับคุณคุณหมอคุณหมอมึงช้าเดี๋ยวกูตบเร็วๆ
มันเก็บไม่ได้ไว้ขวดเนี่ย
หมอมึงชุบกูดิหมอเร็วๆ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งไปแล้ว
เดี๋ยวแม่งหมดเวลาเดี๋ยวชุบไม่ได้ไอ้เหี้ยหมอ เอ้าหมอมันขับรถเลยผมไปแล้วอ่ะ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมึง
บอกมันดิพี่พี่เว้นบอกมันดิบอกมันดิบอกมัน
ไม่เป็นบั๊กไงปกติมันจะเห็นเลยหมออะ
อะไรวะ
พี่เคยเป็นเหมือนกัน
ต้องเกิดใหม่อ่ะเนี่ย
มันบอกว่ามองมันมองไม่เห็นชีวิตออกใหม่
โอเคครับก็จบกันไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับก็เป็นคลิปที่ เอ่อมานั่งเล่นในเมืองนะครับแล้วก็มีคนชวนไปเล่นนู่นเล่นนี่นะครับก็สนุกพอใช้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเจอคุณอาซามุสะที่พวกผมจับเขาไปเป็นตัวประกันเมื่อ part part เก้า part สิบด้วยนะฮะก็เหมือนเป็นพรหมลิขิตเลยนะครับได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วก็ได้มาเล่นด้วยกันในเมืองอีกครั้งหนึ่งก็ ดีใจนะครับที่ได้เจอเขาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะมีได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็น part ที่เท่าไหร่นะครับแต่ได้เจอคราวนี้นี่เป็นการพบเจอที่โหดร้ายทารุณค่อนข้างที่จะมาก โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมนะครับเล่นเกมให้สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นแล้วก็ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมันสนุกเนี่ยอย่าลืมไปชวนเพื่อนมาเล่นกับเราเยอะๆนะครับเขาจะได้มีความสุขเหมือนๆกับเรานะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้พบกัน part หน้าเกมหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย